เดี๋ยวจะไปอีกเรื่องเป็นเรื่องดราม่าเดี๋ยวให้คุณบอกแล้วกันดราม่าอะไร
ครับ ดราม่าชุดตรวจ ATK
โอ้นะ
ตอนนี้มาถึงจังหวัดระยองก่อนหน้านั้นอยู่จังหวัดไหนฮะ
ค่ะ ชลบุรีนะที่บอกว่าชุดตรวจ
ชลบุรี
ATK ราคาสูงขึ้นเป็น 400 ถึง 500 บาท
ครับ
ตอนนั้นชลบุรีนี่มาระยองแล้ว
มาระยองแล้วนะครับที่เกาะเสม็ดนะครับโดยนายกสมาคมท่องเที่ยวเกาะเสม็ดของจังหวัดระยองนะครับก็มีการออกมาเปิดเผยนะครับถึงกรณีของชุดตรวจ
ค่ะ
ATK นะครับว่าก่อนข้ามเกาะไปนะครับที่มีการดราม่ามาก่อนหน้านี้แล้วก็ขอยืนยันนะครับว่าเป็นมาตรการการท่องเที่ยวของจังหวัดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนอย่างเข้มข้นครับ นางเซรินทิพย์นะครับทัพมงคลทรัพย์นายกสมาคมท่องเที่ยวเกาะเสม็ดจังหวัดระยองนะครับก็มีการเปิดเผยในรายการตอบให้เคลียร์นะครับทาง NBT ภาคกลางนะครับว่ากรณีที่ประเด็นในโลกออนไลน์ณขณะนี้ถึงการตรวจ ATK ก่อนเข้ามายังเกาะเสม็ดเพราะว่าอยากจะทำให้เกาะเสม็ดเนี่ยเป็นพื้นที่แซนด์บ็อกซ์
ค่ะ
ก็เลยต้องมีการตรวจ ATK แบบคุมเข้มแล้วก็ต้องมีการฉีดวัคซีนครบ2เข็มถึงจะเข้าเกาะเสม็ดได้นะครับส่วนคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนมาก่อนเนี่ยก็จะต้องมีการตรวจ ATK หากผลเป็นลบจึงจะสามารถเข้าไปเที่ยวในพื้นที่ของเกาะเสม็ดได้โดยในช่วงหลังปีใหม่ที่ผ่านมานะครับที่นี่ต้องบอกเลยว่าพบการแพร่ระบาดของโอมิครอนเนี่ยในพื้นที่เนี่ยเกิน 40 คน
ค่ะ
จึงจำเป็นต้องมีการคุมเข้มมากขึ้นนะครับจากกรมควบคุมโรคและอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเนื่องจากว่าเกาะเสม็ดเนี่ยได้รับเป็นพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวสีฟ้าด้วย
ค่ะ
จึงที่อยากจะรักษาของมาตรการหรือว่ามาตรฐานเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวแซนด์บ็อกซ์ในวันข้างหน้าแล้วก็จำเป็นนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับว่าจะต้องมีผลตรวจ ATK เป็นลบภายใน 3 วันหรือ 72 ชั่วโมงโดยทางเกาะเสม็ดนะครับก็มีจุดบริการตรวจก็คือที่ท่าเรือเทศบาลบ้านเพนะครับที่ต้องตรวจจุดนี้ก็เพราะว่าเป็นพื้นที่ของแซนด์บ็อกซ์แล้วก็จะต้องมีโรงพยาบาลคู่สัญญาและมีคลินิกรองรับ
ค่ะ
Test and Go ด้วยเนื่องจากเป็นคลินิกเอกชนแล้วก็มีค่าใช้จ่ายสูงอีกทั้งการตรวจ ATK นะครับก็มีค่าใช้จ่ายให้กับบุคลากรทั้งค่าแรงค่าวิชาชีพพร้อมกันนี้นะครับนายกสมาคมท่องเที่ยวเกาะเสม็ดจังหวัดระยองก็บอกว่าหากนักท่องเที่ยวเนี่ยไม่สะดวกให้ทางเกาะเสม็ดเนี่ยตรวจ ATK ก็สามารถตรวจมาเองได้นะครับที่สถานพยาบาลใกล้บ้านนะครับแล้วก็นำใบรับรองผลมายืนยันก็จะสามารถเข้ามาเที่ยวได้เช่นกันซึ่งก็ไม่ได้บังคับนะครับว่าจะต้องมาตรวจ ATK ที่เกาะเสม็ดเท่านั้นแล้วก็อยากฝากถึงนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับว่าเวลาเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับเราก็ควรที่จะศึกษามาตรการของจังหวัดนั้นๆด้วย
ค่ะ
การที่เราโดนรับเลือกเนี่ยให้เป็นพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวสีฟ้าเนี่ยเราจะต้องรักษามาตรการและต้องรักษาพื้นที่ของเราให้มั่นคง เพื่อที่จะรับนักท่องเที่ยว sandbox ในวันข้างหน้าบังเอิญว่าพอเปิดการท่องเที่ยวเป็น sandbox แล้วก็มีการหยุดไป เพราะโอไมครอนระบาดมันก็ทำให้ต้องมีมาตรการเพิ่มขึ้นพอมีมาตรการเพิ่มขึ้นก็คืออะไรก็คือทุกคนที่จะเข้าไปท่องเที่ยวในพื้นที่เกาะเสม็ดต้องตรวจ ATK ทุกคน ผลการตรวจ ATK ต้องเป็นลบภายใน 3 วันหรือ 72 ชั่วโมง
ครับ
นะคะแล้วชุด ATK เราก็จะบอกว่ามันก็มีหลายแบบหลายยี่ห้อเราก็ไม่ได้บอกว่ายี่ห้อไหนดีหรือว่าอะไรดีแต่เราพยายามบอกว่าเราพยายามปิดกั้น
ครับ
เราพยายามลดการแพร่ระบาดเราพยายามทำทุกอย่างแล้วยังมีหลุดรอดมาแม้กระทั่งตรวจ ATK แล้วก็ยังพบเลยตรวจ ATK ครั้งแรกไม่พบตรวจ ATK ครั้งที่2พบเราถึงได้บอกว่า มาตรการของจังหวัดและมาตรการของกรมควบคุมโรคเนี่ยเขาพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็แค่เพียงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นในการจะเดินทางไปท่องเที่ยวแต่ละที่นะคะเหมือนตัว คุณนกเองเวลาจะไปที่ไหนเราต้องกดแต่ละจังหวัดนั้นก่อนว่ามีมาตรการอะไรบ้างและเราควรจะทำตามมาตรการอะไรบ้างเราอย่าลืมว่าเราอยู่ในช่วงการแพร่ระบาดและเราได้เดินทางท่องเที่ยวได้เมื่อรัฐบาลไม่ได้ล็อกดาวน์ไม่ได้ล็อกให้ใครไปที่จังหวัดไหนแต่ควรที่จะทำตามมาตรการเพื่อ ความปลอดภัยของตัวเองและไม่ไปแพร่เชื้อให้กับผู้อื่นเราก็ควรที่จะทำตามมาตรการ